สวัสดีเจ้าลูกศิษย์และ FC ทั่วโลกเลย วันนี้ วันพุธนะคะ มารีวิวการฉีดวัคซีน Moderna มันจะมี ผื่นแดงๆอีกนิดหน่อย วันนี้เข้าวันที่3แล้วเจ้า ก็คือไปฉีดเช้าวันจันทร์ 9 โมงเช้า วันนี้วันพุธ เที่ยงคืน ก็ ตอนฉีดไม่รู้สึกเลย ยังงงเลย เอ๊ะ มันหมอฉีดลมเข้าไปเปล่า หรือหมอแบบแกล้งฉีดหรือเปล่า ทำไมเข็มที่มันแทงไป ทำไม มันบ่รู้สึกเลย คือมันไม่รู้สึกเลยอะค่ะ นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ที่บ้านนะคะ น้องกาย น้องขวัญนะคะ พี่หมอไกรสอน พี่แต่ทุกคน ก็บอกเลยว่าเตรียมไว้เลยนะเธอเลยเนาะ คือตอนไปฉีดเนี่ย ช่วงที่รอดูอาการ 15 นาที ทาง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไปเดินดู แล้วก็เตรียมยาเทอรินอลไว้ให้เราไปช้อปปิ้งในห้าง CVS แต่ว่าที่บ้านมีอยู่แล้วไงคะ ก็เลยกลับมา ทุกคนก็เตรียมยาให้หมดเลย แล้วก็โทรคุยกับพี่แต่พี่หมอไกรสอน พี่แต่บอกเตรียมมาเลยนะ ต้องกินนะ ปวด ปวด มันก็ตึงปวดนะคะ ปวดจริง คือปวดแบบ คือปวดฉีดวัคซีนเนี่ย มีความรู้สึกว่าแขนเนี่ย มันคือเสาคอนกรีต เสาปูนค่ะ คือมันหนักมาก มันขยับไปได้ แขนก็เนี่ย ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องอย่าง คือแบบว่า แปรงฟันกับมือเดียว ล้างมือเดียว กินข้าวกินอะไร ถ้ามันยังไม่ได้สักอย่าง จะแกะกระโปรงกระเป๋า ถ้ามันยังไม่ได้เลย คือปวดค่ะ ปวด ปวดแล้วหนัก แต่อันนี้ก็จะลองดูว่า เฮ้ย แบบ CBD มันเอาอยู่เปล่า ก็ฉีดยาเสร็จ 9 โมงเช้า มันก็ตกประมาณ 5 ทุ่มเมืองไทย ใช่ไหม กลับมาก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ดื่มเนี่ยชาของเรา ชากัญชานี่แหละ เพราะว่ามันพอเราก็คิดจินตนาการไปว่าเฮ้ยเราจะเป็นอย่างยังได้เปล่า เพราะว่า เราอะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของไขมันเส้นเลือดใช่ไหม คือก่อนมานี่ก็ได้กิน ยาสมุนไพรของเรานะคะ สารพัดอย่างเนี่ยเจ้า เนี่ยบนโต๊ะนี่สารพัดเลยนะคะ อันนี้มีทั้ง น้ำมันนาคราชเขียวเนี่ยเจ้า เนี่ย กิน3เม็ด แล้วก็โอเมก้า ไข่มดส้ม เนี่ยเจ้า โอเมก้า 369 นะคะ แล้วก็ไข่มดส้ม ไข่มดส้ม เอามาใส่อย่างนี้เลย เพราะว่า ค้นมาเลยอย่างนี้ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ไข่มดส้ม เอาใส่กระปุกใหญ่เลย เพราะว่ากระปุกเล็ก มันบ่พอที่บ้านกินกัน หลายคน แล้วก็กินน้ำเห็ดค่ะที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวน้ำเห็ดรวมเจ้า ถ้าใครมีเป็นขวดก็กินเป็นขวดถ้าใครอยากต้มก็ต้มเอาเลยตามสบายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่บ้านก็มีคนช่วยต้มก็ต้มไปแต่ถ้าใครมามีอยู่หออยู่อะไรขี้เกียจก็ซื้อเป็นขวดมากินก็ได้ อะไรแล้วก็หยด CBD คราวนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าดร.กระแตบอกว่ามันเอาไม่อยู่นะ <laughs> หยด CBD แล้วมันไม่หายปวดก็ปรากฏว่ามัน เพิ่นอาจจะหยดน้อยไปอะค่ะแล้วก็มันจะเป็น CD 1,000 มิลลิกรัมไงแต่ว่าของแม่มดอะมี 3,000 อยู่บนห้อง มี 3,000 มิลลิกรัมนะคะรุ่น ซีฟู 3,000 มิลลิกรัมไงก็ลองหยดหยด2 1หยด2หยด3หยดหยดไปเรื่อยค่ะก็หลับ เพราะมันจะมาปวดตอนบ่ายโมงค่ะเพราะว่าฉีดตอน 9 โมงเช้า แล้วก็พอบ่ายโมงนี่เริ่มมีอาการปวดปวดบวกง่วง ก็หยด CBD ไป หยด ตื่นขึ้นมาคราวนี้โอ้โหแม่เจ้าตื่นมาตอนเช้านี่หนักแขนนอนเนี่ยทับแขนมาได้เลยนอนตะแคงด้านซ้ายมาได้ต้องตะแคงขวาหรือหงายหน้า ก็ใช้มาพอปวดก็หยดปวดหยดหยดตัวเองก็ใช้ก็ประมาณ2หยดนะคะทุก4ชั่วโมงแทนยาแก้ปวดแก้ไข้เลย แล้วก็ไม่มีผื่นมีแดงนิดเดียวไม่มีไข้แล้วก็ไม่เวียนหัวไม่มีอะไรเลยค่ะสบายนอนอยู่บนเตียงนี่อยู่นี่ใส่ชุดนอนตลอดเลยก็เลยมาแนะนำเผื่อท่านอื่นไปฉีดแล้วก็จะเอาวิธีนี้ไปใช้มันลดความเครียดด้วยนอนหลับสบายมีความสุขดีเจ้า มาฝากไว้ เพื่อเป็นความรู้